ในเกณฑ์เนี่ยเขาไม่เชื่อนะ เฮีย อันนี้พี่เป็นระดับบัวเท่า ตัวเนี้ย
นะ 13,000
บัวเท่านะ
อืม
นี่เดิมหมดโทษนะเฮียนะพี่น้อยนี่พี่ดิ
อืม
โอ้โห โทษนะครับเฮีย เป็นไงครับติดแล้วขอสัมภาษณ์นิดนึง เสียงพอถูกใจไหม
ก็ ประทับใจจอร์ด
แล้วติดไปเท่าไหร่ฮะราคาเท่าไหร่ครับ
3,900
3,900 บาทนะ
แต่ว่าถูกใจเลยติ๊บอีก200
<laughs> อีก200แล้วลำโพงเนี่ยเฮียเคยเปลี่ยนมาไหม
ไม่เคยเปลี่ยนของเดิมของเดิม
เดิมหมดเลยใช่ไหมครับเดิมหมดเลยนะ
เดิมหมดเลยเดิมหมดเลย
ไอตัวนี้มันเป็น4ประตู รถสวยมากตัวนี้VIGO 4 wheel เนาะ
four wheel four
4 wheel Prerunner ป่ะ ไม่ใช่นะ
four wheel ก็คือ four wheel ไง
ต่อตัว 4 wheel ของเขา สวยมาก
Prerunner มันไม่มี four wheel
นี่ลำโพงเดิมหมดเลยนะคะ ลำโพงเดิม <laughs> เก็บค่าโฆษณาด้วยใช่ไหม โอ้ตัวนี้สวย ตัวนี้เป็น4ประตูสีดำ ครับตัวนี้